วันนี้แม่ย่าจะสอนทำพาสต้ากุ้งให้กินนะคะ วันนี้นี่เลย กอดแม่อย่างเดียวเลยลูกวันนี้ ลูกสาว
Κουνελάκι, πού είναι το κουνελάκι;
กระต่ายน้อยนะไปเป็นกระต่ายน้อยไป เป็นกระต่ายน้อยแล้วลูกไป เห็นยายาเต้นนะ
Έλα, Νεφέλη, έλα, να χορέψω.
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กับยาย่าโซเฟียนะคะ วันนี้คุณย่าโซเฟียน้องเนเฟรี จะทำสปาเกตตี้ให้กินนะคะ นี่เลยโอเคโอเคไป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  มา นี่เลย Can you say hi?
Hi! <laughs> This one for Nefeli with the boiled water of
Hello. เนี่ยกาลิดคืออันนี้เราจะต้มให้น้องเนเฟรีนะคะ
γαρίδες.
มันเป็นแบบเหมือนพาสต้านะคะ กับกุ้งนั่นเอง ใส่ใจน้องเนเฟรี นี่ค่ะอันนี้หนาวมากค่ะทุกคนไม่ได้ ทำคลิปนานมาก
Πού είσαι καλέ, πού είσαι, πού είσαι;
ไม่ได้ทำคลิปนานมาก เราออกไปข้างนอกมาเราไปเจอบูธนะคะ เราไปเจอบูธมาเราถึงใจมากนะคะเพราะก็เราไป จัดบูธมานะคะหนึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาใส่ให้ดูว่าเป็นยังไงว่าเพราะเราตามหามานานมาก <laughs> คือบูธแบบนี้เราตามหามานานมากนะคะ ก็ไปเจออีกร้านหนึ่งนะคะ คือแบบสวยมากๆก็ไปได้มา เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูนะคะทุกคน นี่นะคะ
Δε, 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 δε.
ชอบมากเลย เป็น leather นะคะแบบนี้
Δε, δε, δε.
นี่นะคะทุกคนเราจะใส่ให้ดูนะคะแบบชอบมาก นี่นะคะทุกคน นี่บูธ เป็น ช่วง หลังเทศกาลปีใหม่เขาลดราคามากนะคะ ปกติ เกือบจะ100 ยูโรนะคะ แต่ว่าเหลือ 50% นะทุกคน 60 เหลือ 60 ยูโร เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูนะคะ 60 เลยเราตามหามานาน ใส่ง่ายสะดวก Yeah, of course you can. Yes, look, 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 look. Yeah, you can put. อ่ะมาแล้ว อาหารเนเฟรี
Βάλε και αυτό μέσα.
อาหารเนเฟรีใกล้เสร็จแล้วทุกคน นี่เป็นอย่างนี้นะคะ
Και αυτό. Ορίστε. Έλα. Πάρ' το.
หอมกุ้งว่ะ มันจะลงเหรอลูก
Want to boil?
ฮะ
Do you want to boil?
เนเฟ รี
Nefeli, come here.
มากินข้าวลูกมา กินข้าวลูกมา ลูกสาวกินหมดถ้วยแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวต้องเอาไปเพิ่มอีกถ้วยหนึ่งนี่นะคะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ อร่อยมาก
Ωχ, κόρη.
ถ้วยหนึ่งเพิ่มนะคะ นี่ อ้าวหมู Feli, you see, Yaya cook for you. You see? Ah, she Mama.
Ωραίο.
Oh, ωραία, πολύ ωραία.
Little more.
Yeah, okay.
Αγάπη μου.
Mm. Oh. Mm. นี่นะ
Τι θες;
นี่แม่ย่าเริ่มทำแล้ว นี่นะคะ วันนี้เราทำพาสต้านะคะ สปาเกตตี้กุ้งนั่นเอง เอาอะไรลูกเอาอะไรลูก What do you want, Feli? หอมมาก Smell nice.
Βέβαια.
สีสันสวยมาก
Τι έγινε, Νεφέλη; Τι θες, Νεφέλη;
นะคะนี่ เป็นสปาเกตตี้บ้านเราก็จะเป็น40 40 ดีกรีบ้านเราทำนอง
Ωραίο.
Very nice.
Γαριδούλες εγώ
พาสต้า dinner.
Βάλε κι άλλες καλέ.
Θα φάνε εδώ οι νέοι, ρε.
Καλέ, έχει γαρίδες. Βάλε κι άλλες.
Να μας βγάλει καλό όνομα.
Βάλε, εγώ δεν θα φάω πολύ γιατί
Στη συμπεθέρα.
με πειράζω στις φαλακισίες που
Τι Μάη. Μάη, ε.
Έβαλα και μια καυτερή πιπερίτσα γιατί έλεγε να βάλετε κούκουμο, κούκουμο δεν είχα. Και έβαλα μια.
Μπράβο, Σοφία.
Μπράβο.
Παπούτσια, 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 παπούτσια είναι φίλοι μου.
หนูจะไปกลับบ้านนอนค่ะ หนูง่วงนอนแล้ว ดูค่ะหนาวไม่หนาวดูเนงเฟยแต่งตัวค่ะ มา คิคิสทำไมลูกคิคิส